แล้วพอเขาไปด้วยกันอะไรไม่ได้ คนเจ็บปวดคือเขาสองคนนะไม่ใช่เรานะ พวกเราก็ลืมคนอื่นมามีคู่ใหม่มา เราก็ไปอินกับอีกคู่ใหม่ 100% ไปอินกับคู่ใหม่เสร็จปั๊บเอาแล้วเด็กสองคนที่โดนพวกเราผลักหลังเข้าไปให้อยู่ด้วยกันโดยที่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรกันเลยเนี่ย เขาต้องเจ็บปวดไปตลอดชีวิตนะพวกคุณต้องใจเย็นๆนะ พวกคุณต้องเข้าใจเด็กด้วยนะ อย่ามองแต่ว่าเอาความสะใจความสุขความพอใจของตัวเองอย่างเดียวว่า กูอยากให้เขารักกันน่ะเขาทำให้กูมีความสุขเอาแล้วความสุขของมึงคือความทุกข์ของเขาล่ะ มันไม่ถึงกับทุกข์หรอกปล่อยให้พวกเขาอ่ะเป็นไปโดยธรรมชาติหลังบ้านไม่มีใครรู้เขาอาจจะคุยกันตลอดเวลา24ชั่วโมงเรารู้ไหม ไม่รู้ ผมรู้ไหมไม่รู้เขารู้กันสองคน นะขอให้มันเป็นเรื่องราวแห่งความสุขที่เกิดขึ้นจากคนสองคนจริงๆพวกเราเอาใจช่วยแค่นั้นพอจิน you like play football?
Oh yes, I'm playing football. I'm maybe 12 year.
เอาไปลูกพ่อเตะบอลมาเลย I'm like play football.
Really?
Yeah.
태국을 여행해 본 적이 있나요?
No.
อ๋อไม่เคยมาไทย
Yes. But I like Thailand because I like summer. I like summer. And then yes.
ชอบหน้าร้อนที่นี่เพราะว่าที่
ฉันเล่นฟุตบอลเป็นเวลา 12 หรือ
Korea very cool
13 ปี
อ๋อ
Yes.
Yes, very good, very good. I like football. I really like football. I live in Thailand. This
Hmm?
tonight I like play football.
Oh really?
Yeah.
You have a football team?
Yes.
Okay, I'm going to Thailand and then together going to play soccer, football.
Play football.
Very good, very good.
Yeah. Because Charlie don't like football.
I know Charlie brother 축구를 못할 것 같이 생겼어요. 아, 축구를 못할 것 같아요. 찰리 형님은
ฉันไม่คิดว่าชาลีจะเล่นฟุตบอลได้
ใช่ใช่ใช่
Yeah.
Charlie don't like play football. Charlie like ตกปลาคืออะไรนะ
Fishing.
Fishing.
Pitching?
Charlie like fishing. Yes. No, fishing.
아,
Fishing. Fish.
아, fish, fish.
Fish, yes.
아, yeah. And then Charlie brother like bike, right? Bike.
อ๋อ bicycle, yeah.
같이 축구 하 러 가자.
Yes! Really, I want soccer, play football together.
Yes.